สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ นี่ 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 อืม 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 โอเค เปิดฉากมาก็โดนจู่โจมเลยฮะ มาที่เรือ เปิด เราซ่อมเรือครับ โอ้ได้เสบียงนะครับ โอเค มีอาวุธด้วยนะ อ๋อ มีดาบแล้ว เอาละ มาเลย นี่ไง นี่ไง ไปครับ ตาม quest มันจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ ขอให้ไปที่ นี่เหรอ ไม่ใช่ครับ อืม มาตรงนี้ป่ะ โอเค ตรงนี้ครับ ต้องช่วยเหรอ ทำยังไง เอ่อ ออโต้สิ เอาฟาร์มของเฉยเลย ไม่ช่วยเขาอ่ะ เอา เอาฟาร์มก่อนแล้วกันเอา โอเค พอ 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 ไปช่วยเขาก่อน นี่อะไร เอา ใส่อย่างนั้นอีก เอา เนี่ย หนังสัตว์ โอเค อ๋อ นี่ใช้ pickaxe ตีครับ โอเค เราก็จะได้ทีมงานมาเพิ่มหรือเปล่านะ เราหาวัสดุมาเพื่อจะอัปเดตเหล่านี้ก่อน กด auto ได้เลยนะ ไป ใกล้ตรงไหนก็ฟาร์มตรงนั้นแล้วกันนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ เกมเป็นแนว Bird Eye View นะ ก็มี auto นะครับ auto มันจะไม่เดิน quest นะ มันจะฟาร์มซะมากกว่านะครับ ฟาร์มของที่อยู่ใกล้แล้วครับ แต่เส้นใยนะครับ เขาหาเส้นใยนะ ตอนนี้เราได้ท่อนไม้มา สามทับสาม แล้ว หินอีก สามทับสาม นะครับ แล้วก็เส้นใย สามทับสาม ซึ่งเราได้มาแค่อันเดียวเองนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องฟาร์มเองแล้วกันนะครับ นี่ครับ เส้นใยจะเป็นแบบนี้นะ หาก่อน มี เอ้ย มีปลาเหมือนจะตกปลาได้ด้วยนะตรงเนี้ยนะ อ่า นี่ไงมันชี้อยู่นะครับ เส้นใยมันชี้อยู่นะ นี่นะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ สร้างห้องโถง กดไปไม่ได้นะ ไปตามไอ้ลูกศรที่ชี้นะครับ ลูกศรที่ชี้อยู่นะครับ อืม มา กดสร้างเลยนะครับ มีการเร่งความเร็วนะครับ หนึ่งเพชรนะ แต่ไม่มีนะครับ ปิดไป อ่ะ มีทีมงานมาช่วยสร้างด้วยนะ เอาละเยี่ยมยอดเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเขาให้ทำการ สร้างตัวนี้เหมือนกัน หาวัตถุดิบนะครับ เป็นเส้นใยสาม สามอันนะ ไป นี่ไง กดแล้วก็มันก็จะมีไกด์นำทางเรานะครับ ในการหาวัตถุดิบนั่นเองนะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ง่ายเลยนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาทำการอัปเดตสิ่งปลูกสร้างเราได้เลยนะครับ นี่ไง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแคมป์ของเราแหละนะ เป็นแคมป์ของเรานะครับ รอก่อนหนึ่งวินาทีนะครับ ปึ้ง เสร็จเลย ตอนนั้นเขาทำให้ทำการเรียนรู้นะครับ มีตะบอง มีอะไรพวกนี้นะ อ่า เราก็ลองเรียนรู้ดูนะครับ โอเค เรียนรู้แล้วนะครับ นี่ฮะ เรียนรู้ไปเลยนะ อ่า เรียนรู้เสร็จมันก็น่าจะประมาณแบบ ไปอยู่ในตารางคราฟหรือเปล่า เดี๋ยวดูร้านค้ากันบ้าง โอเค ข้ามไปร้านค้านะครับ อ่า หลังจากนั้นเขาให้ทำงาน อ่า ไม่มีลูกศรชี้แล้วนะ สร้างกระเป๋าใบเล็กนะครับ ก็ต้องมาที่ ที่ อ่า ตัวคราฟนี่แหละเนาะ ใช่ไหม กระเป๋าใบเล็ก อ่ะ ไม่ใช่นะครับ ตัวคราฟอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ครับ นี่ครับ กดปุ่มคราฟนะครับ กระเป๋าใบเล็กนะ อ่า กระเป๋าใบเล็กอยู่ไหนนะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงดูใหม่ก่อนนะครับ สร้างกระเป๋าแล้วก็วางหม้อปรุงอาหาร วางหีบ วางจุดดัก หรือกับดักนั่นเองนะ โอเคไป อ่า มันมีอะไรเกิดขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวเราตามไปดูสิ นี่เหรอ หีบสมบัตินะครับ อ่ะ โอเค หลังจากนั้น รูปบ้าน อ๋อ นี่ไง สร้างบ้านในแผนที่แถบนี้ได้เลยนะครับ กดรูปบ้านนะ เราก็จะวางนู่นนี่นั่นได้เลยนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ไหม เคลื่อนย้ายไม่ได้แฮะ มันเป็นสีแดงนะครับ สิ่งปลูกสร้าง ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้อะอืม ปิดก่อนนะ ค่าแรงดี อันนี้คืออะไรวะ กระเป๋านี่คืออะไรอ่ะ อืม ไม่แน่ใจ ช่องเก็บของเหรอ แต่ว่า มันมาอยู่ตรงช่องนี้ แล้วมัน แล้วมัน เอ่อ เขาเรียกว่ามัน เอ่อ เกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้ไหมนะ ไม่เป็นไรยังงงอยู่ โอเคไป ตอนนี้ไม่มีไกด์แล้วนะ เดี๋ยวนะ สร้างกระเป๋าใบเล็กเหรอ ตั้งถิ่นฐาน อ๋อ นี่เลิกจ้าง อ๋อ นี่พนักงานเรา เดี๋ยวนะครับ ครับ อ๋อ นี่ไงกระเป๋าใบเล็กนะ นี่คือกระเป๋าใบเล็ก โอเค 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 หาวัสดุ ไป นำเลย โอเค มาละ อยู่ในตารางคราฟนั่นแหละ ผมไม่ได้สังเกตตั้งแต่แรกนะครับ ไปเลย เอาติดพุ่มอีก นี่ครับ อืม คราฟได้เลยนะครับ นี่ไง คราฟมือเลย อ๋อ ต้องไปที่โต๊ะหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ มันคราฟแล้วนี่ มันคราฟแล้ว มันคราฟแล้ว อันนี้คืออะไร ผมสร้างดู อ่า อ๋อ จุดตัดไม้ จุด หินรั้วไม้ หีบ อ่ะ หีบ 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 อ่ะ หาวัสดุดิ วัสดุทำหีบนะครับ ตัดไม้เลย อืม โอเค หยิบเลย เส้นใยนะครับ ห้าอันนะ ไปไปไป ง่ายหน่อยนะครับ มันจะมีไกด์บอกเรานะครับ อืม สบายเลยนะครับ เกมก็จะง่ายขึ้นนะครับ มีไกด์บอกเรานะ ตลอดเวลานะครับ อืม มา แล้วก็สร้างหีบได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็เลือกวางนะ นี่ วางไปเลย เรียบร้อยนะครับ อืม วางหม้อปรุงอาหารแล้วก็จุด วางจุดตัดด้วยนะครับ จุดตัดด้วยนะ โอเค มา จุดตัดไม้นะ หาวัสดุเลยนะครับ เนี่ย มันก็จะวิ่ง มีอันนี้ ไอ้ไกด์ชี้บอกเรานะครับ นี่ครับ เก็บไปเลยนะ ฟัน อืม ประมาณนี้ครับ รู้สึกมีตัวนี้ขึ้นมาคืออะไรครับเนี่ย ตัวทหารตัวเนี้ย ขึ้นมาเมื่อกี้นี่เองนะ อ๋อ นี่ไง เราสามารถช่วยทหารแล้วเราจะได้ พรรคพวกนะครับ เขาเรียกว่าทีมนะ เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะ กำลังพลนะ หนังสัตว์โอเคไป ไปเลยไปเลย สร้างจุดตัดไม้นะครับ แล้วก็วางได้เลยนะ อืม ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็วางหม้อปรุงอาหารนะครับ หม้อปรุงอาหารอยู่ไหนนะ นี่นะ แล้วก็หาวัสดุเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีไกด์นำทางเราอีกแล้ว สบายๆนะ อืม นี่ครับ โอ้ย ไม้ล้มทับ <laughs> โอเค อุ้ย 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 มีศัตรูด้วย อื้อหือ ต้องระวังด้วยเวลาฟาร์มนะครับ เลือดเรามันจะค่อยๆรีเองนะ ถ้า จำไม่ผิดนะ อืม อันนี้เหมือนซะ เหมือนแบบ เขาเรียกว่า รีเลือดหรือเปล่า นี่เลือดเราเต็มแล้ว อ๋อ เลือดเรา เรามาเติมเลือดครับ มันเติมเลือดเนี่ย ด้วย ด้วยกล่องอันเนี้ย แสดงว่ามัน มันไม่ได้รีเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน มันให้ไปไหน เก็บ เอ่อ เส้นใหญ่นะ แล้วก็ไปสร้าง ให้เรียบร้อยซะ นะ มันมีแผนที่ขึ้นมานะ เนี่ยทุกคน ดูซิว่าคืออะไร ก็เรียนรู้ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ทรัพยากรไม่พอ โอเค ไป กดสร้างที่วางอาหารนะครับ อืม เรียบร้อยนะ โอเค งั้นสร้างป่าใกล้เคียง สำรวจป่าใกล้เคียงนะครับ โอเค กดออโต้เลย ไปเลย อันนี้ฟาร์มเนี่ย ป่าใกล้เคียงเราต้องวิ่งออกนอก map นะครับ นี่นี่อย่างนี้ นี่มันก็จะโหลด map ไปนะครับ เป็นฉากๆไปนะ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ เผื่อจะเล่นเพลินๆนะ มันมีไกด์นำทางเราตลอดเวลานะครับ อืม ตอนนี้มันกลับมาที่เดิม <laughs> ผมกดผิดนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆนะ ใครที่ไม่ได้กดติดตามก็ติดตามให้ด้วยนะ นี่เรามี ทีมงานมาแล้วสองคนแล้วนะ ตัวนี้มันมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาคืออะไรนะ กดดูได้ไหมเนี่ย อืม ประชากรในเมืองเราอะ นี่คือของที่คราฟได้ใหม่เหรอ อืม มันดูยังไงนะ ไม่เป็นไร ดูไม่เป็นก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ทีมนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และ เป็นกำลังใจก็จะ อ้าว เดี๋ยวนะ มีอะไรแวบๆมา นี่คืออะไร จ้างเหรอ จ้างสิ อ่ะ มีอะไรอีกแล้วเหรอ มีคนแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ผมเคยเห็น เอ่อ ฮีโร่อยู่นะ เมื่อกี้ที่ว่าจ้างจ้างอ่ะ อืม แป๊บนึง อืม เราจะลงเรือได้นะเนี่ย เนี่ยมันมีประชากรเยอะแล้วนะเนี่ย เอ๊ะ เราดูประชากรเราตรงไหนได้วะเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูก่อน แป๊บนึง คุยกับคนนี้สิ คนเถื่อน ไม่อ่านด้วยนะ เสียเวลานะครับ อ๋อ นี่ไงเขาเริ่มอธิบายโน่นนี่นั่นให้เรา นี่ครับ นี่ครับ โอเค มันวาร์ปมาทางนี้มันคืออะไรมาดูหน่อยสิ เราก็เก็บไปแล้วนี่หว่า อืม โอเคนะครับ เควส ดินแดนโบราณ ตั้งถิ่นฐาน อ๋อ นี่ไงตั้งถิ่นฐาน นี่นี่นี่ประชากรเราใช่ไหม นี่ครับ มี มีชื่อนะ สามารถใส่ skill ให้กับประชากรเราได้ นี่ไงครับ อืม เดี๋ยวนะ ผมจะจำชื่อเขา ฮาฟ ฮาดิน อ่า หนึ่งคน สองคน สามคน เนี่ยมีสามคนนะ โอเค เรามีประชากรสามคน รวมกับเราเป็นสี่คนใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่แหละ โอเคนะครับ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืม ลองไปเล่นดูนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม